วันนี้พี่กระแตจะมาให้ท่าเด็ดอีกแล้วนะคะ แก้ปัญหาคิ้วผูกโบเวอร์ชั่นสองค่ะ ก่อนนวดหน้าทุกครั้งเพื่อนๆต้องล้างหน้าให้สะอาดก่อนนะคะ บีบครีมนวดหน้าของบุษบา เป็นครีมนวดหน้าโบท็อกที่พี่แต่ไว้วางใจ แตะครีมนวดหน้าไปบริเวณที่เราจะนวด warm ครีมนิดนึง เวลาเรานวดจะได้รับการผ่อนคลายสบายผิวนะคะ อาท่าที่หนึ่งนะคะสามนิ้วค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ กดแล้วรูดนะคะ เพื่อนๆค่ะ ท่านี้นะคะ จะเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณนี้ก่อน เพราะว่าที่เกิดการผูกโบเนี่ยกล้ามเนื้อเราเกร็งนะคะ จากการขมวดคิ้วบ่อยๆ เป็นไลฟ์สไตล์ของแต่ละคน ต้องแก้ด้วยนะ <laughs> พยายามอย่าขมวดคิ้วเนาะ เพื่อนๆทำไปเลย ยี่สิบ ครั้ง เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆกด สุดท้ายก็รูดค่ะ แล้วก็ดันนะคะ ดันไปที่ลายผม อ่า อันนี้อีก สิบ ครั้งค่ะ สเต็ปที่สามนะคะ กล้ามเนื้อที่ผูกโบเราจะมีกล้ามเนื้อสองมัด เป็นลักษณะที่โค้งเข้าหากันนะคะ กดแล้วก็ทะแยงนะคะ อย่างนี้นะคะ อย่างนี้ อ่า ข้างละห้ารอบ ท่าต่อไปนะคะ จะเป็นนิ้วโป้งค่ะ ก็วนตรงกลางที่มีร่องลึกเลยค่ะ กดแล้ว ดันขึ้นไปนะคะแล้วก็มาไล่มาที่หัวคิ้วนะคะ กดแล้วดันขึ้นไปค่ะ อย่างไล่ไปจนถึงหางคิ้วเลยค่ะ อันนี้ก็คือ สิบ รอบ แล้วก็ อีกสเต็ปหนึ่งนะคะ อย่างนี้ค่ะ เพื่อนๆ กดแล้วรูดตามรูปคิ้วนะคะ อ่า ปึ๊บ อ่า อันนี้อีก สิบ ครั้งค่ะ เน้นให้หายเลยนะคะ อ่า กดแล้วรูดแนวตามรูปคิ้วนะคะ ไปที่ขมับอีก สิบ ครั้ง เสร็จแล้วเราก็จะย้ายฝั่ง เมื่อคู่นี้เราใช้ฝั่งตรงข้าม ทีนี้เราจะใช้ฝั่งเดียวกันนะคะ วนที่หัวคิ้วกดอย่างแรงเลยนะคะ ตามรูปคิ้วเลยนะคะ จะช่วยแกะโบที่ผูกกันเหนียวแน่นนะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ถ้าสุดท้ายจะเป็นอุ้งมือนะคะ จะเป็นอุ้งมือค่ะ อ่า ก็ไล่ไปค่ะ กดแล้วรูดไปตามสันคิ้วเลยค่ะนะคะ อ่า ทั้งหมดก็สิบรอบนะคะ เสร็จแล้วก็ย้ายมาฝั่งนี้ด้วย สเต็ปถัดมานะคะ กดที่หัวคิ้วนะคะ แล้วก็รูดออกไปข้างๆนะคะ สิบครั้งเช่นกันนะคะ สเต็ปถัดไปนะคะ เมื่อกี้ตรงหัวคิ้วนะคะ อ่า นี่ขยับที่หน้าผากค่ะ เพื่อนๆก็รูดเลยนะคะ รูดออกข้างๆค่ะ ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ จนจบนะคะ จบแล้วค่ะก็จะได้คิ้วผูกโบเราหาย จะเห็นผลชัดเจนก็ประมาณ สอง สัปดาห์ ให้ทำทุกวัน วันละ สาม นาที หรือมากกว่านั้นก็แล้วแต่นะคะ คนที่มีปัญหาแล้วก็เพิ่มปริมาณเข้าไป เพิ่มเวลาเข้าไปนะคะอืมแล้วก็ที่สำคัญก็คือครีมนวดหน้าโบท็อกจะช่วยเราได้นะคะ เหมือนตำน้ำพริกโดยใช้เครื่องปั่นอูริเนกก็จะทำให้เราได้กล้ามเนื้อที่รวดเร็วนะคะ ใครทำแล้วได้ผลอย่างไร ทักทักบอกกันด้วยนะคะ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยแชร์ออกไปให้กับเพื่อนๆของเรา ฝากติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่กระแตด้วยค่ะนะ